สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มนะคะ สวัสดีท่านผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามให้ช่องเนื้อทองนะคะ วันนี้ก็จะมีเรื่องมาอัปเดตนะให้ฟังนะคะ น้องๆก็ได้บ้านแล้วนะคะ ซึ่งคุณตาก็ โอเคแล้วค่ะ ได้บ้านเหลือน้องมุกตัวเดียวค่ะ ก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ว่าน้องได้ไปอยู่ที่ไหนบ้าง ก็ติดจองหมดแล้วนะคะ นกบ้านน้องปลื้มไม่ได้เยอะจ้า แต่ทุกตัวออกมาคุณภาพนะคะ เนื้อหอมสุดๆค่ะ เนี่ย เนื้อหอมสุดๆเลย คนคนนี้ นะคะ ยังไม่ถึงเดือนนะคะ แก้มเหลืองจ้ามุก สวยๆสวยมากค่ะ ถ้าเห็นตัวจริงแล้วจะบอกว่า โอ้ beautiful สวยมากค่ะ ก็ กินเองได้แล้วนะคะ จิกกินแทะเองได้แล้วค่ะ แต่ว่ายายก็ต้องเสริมให้นะคะ แต่เสริมให้ก็ไม่ค่อยจะกินเลยค่ะ ต้องฝืนให้กินก่อนค่ะ นางกำลังเห่อกับการได้จิกของอร่อยอร่อยแบบธรรมชาติของเขานะคะ ทีนี้จะไปอยู่กทมค่ะ สำหรับยายตั้งชื่อว่า น้องกล้วยไข่ค่ะ เนี่ย กล้วยไข่ได้ไปอยู่กทมนะคะ สำหรับน้องกล้วยหอม ลูติโน่นะคะ ลูติโน่เพิร์ล สวยๆค่ะ สวยมากเลยอ่ะ บอกตรงว่ายายอยากจะเป็นเด็กเก็บให้แหละค่ะ อยากจะเป็นเด็กเก็บ แต่น้องก็ไปอยู่กาฬสินธุ์นะคะ ไปเป็นลูกศิษย์ของคุณครูค่ะ <laughs> สำหรับจันแจ่มนะจ๊ะ จันแจ่มก็ได้ไปอยู่กทมค่ะ ไปอยู่บ้านหลังเดียวกันนะคะ กับน้องกล้วยไข่จ้า ไปอยู่กทม ไปเป็นคนกรุงเทพ ไปเป็นคนกรุงเทพค่ะ จันแจ่มเนี่ย สวยอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ จันแจ่มแจ่มกว่าพี่เขาอีกค่ะ แจ่มกว่ากล้วยหอมอีกนะคะ แต่นางมีนิสัยอย่างค่ะ จองหองค่ะ นิสัยนักมวยหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่า ใจใหญ่มากเลยอ่ะ เห็นพวกพี่ไม่ค่อยจะกิน ก็ไม่กินตามอีก จะไปกินกับพวกพี่ๆ แต่ขนยังคลุมไม่หมดค่ะเราต้องป้อนตามเวลาที่เรากำหนดให้นะจ๊ะ เนี่ยถ้าป้อนแล้วอ่ะถ้านางอยากกินแค่6 ซีซี ถ้าป้อนเกินนี้นางจะคายทิ้งทันทีค่ะ ดูนะคะ วิธีทำความสะอาดก็ไม่ยากหรอกค่ะ น้ำค่ะน้ำอุ่น เอาจุ่มจุ่มน้ำอุ่นน้ำธรรมดาก็ได้ค่ะน้ำอุณหภูมิบ้านนี่แหละค่ะ ใส่ถ้วยมาแล้วก็เอามือเรานี่แหละจุ่มๆแล้วก็ค่อยคลี่คลี่ จุ่มๆให้เปียกๆนิดหน่อยก็ดึงออกแล้วค่ะอย่างเงี้ย แต่ก็ นิสัยใจใหญ่ค่ะนางมีนิสัยใจใหญ่นิสัยเหมือนจันแจ่มหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> บอกตรงๆว่าสวยมากค่ะท่านผู้ชมซูมค่ะซูมซูมชัดๆนะคะซูมซูมซูม สวยมากค่ะก็ได้ไปอยู่กรุงเทพค่ะไปอยู่กับพี่กล้วยหอมเนาะ แล้วก็จะมีน้องลูติโน่อีกตัวหนึ่งค่ะ ก็ตอนนี้ก็แยกออกมาป้อนแล้วก็ไปอยู่ กรุงเทพค่ะ กราบขอบพระคุณนะคะท่านผู้มีอุปการะคุณทุกๆท่าน ที่ให้ความเอ็นดูนกบ้านน้องปลื้มนะคะ สำหรับนกบ้านน้องปลื้มก็ภูมิใจดีใจยินดีที่จะส่งมอบความสุขให้ ถึงบ้านแน่นอนค่ะอดใจรอนิดนึงนะคะ น้องได้บ้านแล้วก็ดีใจค่ะเพราะว่าบ้านแต่ละหลังของน้องเนี่ยก็ไม่ธรรมดาค่ะ บอกแล้วว่านกบ้านน้องปลื้มอะไฮโซค่ะ <laughs> ขออภัยที่ต้องพูดแบบนี้นะคะ <laughs> ความสวยต้องคู่กับไฮโซค่ะ แต่สำหรับน้องมุกตัวนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ หนูมาก่อนลูกมา น้องยังไม่ได้บ้านนะคะท่านผู้ชม แต่บอกว่าน้องเป็นลูกสปิตนะคะลูกสปิตแก้มเหลืองค่ะ ก็นี่แหละค่ะพวกพี่ๆเขาเนี่ยค่ะ ทั้งกล้วยหอมกล้วยไข่นี่แหละค่ะ นี่คือพวกพี่ๆเขา สี่ตัวนี่คือพี่น้องกันหมดนะคะท่านผู้ชม สี่ตัวนี่คือพี่น้องเขานะคะ พี่น้องเขาหมดเลยค่ะ แต่ละสีแต่ละนี่ออกมาไม่เหมือนกันค่ะ สวยงามค่ะ เสียดายลูติโน่อีกตัวหนึ่งค่ะที่ตายก่อนค่ะโดนแม่เหยียบช่วยไม่ทัน ก็คือที่ว่าตกใจหนูแล้วเหยียบน้องค่ะ ช่วยไม่ทัน เห็นช้าไปค่ะ5 ตัวโอ้ถ้าอยู่ครบ5 ตัวนี่อลังการงานสร้างเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับนกบ้านน้องปลื้มนะคุณภาพนะคะ การอัปเดตเลี้ยงดูในแต่ละวันแต่ละวันที่ลงในคลิปนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมไปติดตามชมนะคะ วิธีการเลี้ยงเป็นแบบไหนใส่ใจยังไง นกบ้านน้องปลื้มเน้นเรื่องความสะอาดนะคะ สองก็คืออากาศค่ะ อากาศร้อนก็ไม่ได้ค่ะ ที่บ้านนี้ไม่เคยหวงหรอกค่ะ พัดลม ถ้าติดแอร์ได้คงติดไปแล้วค่ะ <laughs> รอให้คุณตาเกษียณก่อนค่ะ อลังการงานสร้างค่ะ ไม่ได้ว่าจะอะไรนะคะ ใจรักล้วนๆค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือพี่น้องของเขาเองนะคะ ไปอยู่บ้านแต่ละหลังก็ไฮโซค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ที่ได้มอบความไว้วางใจให้นกบ้านน้องปลื้มส่งมอบความสุขให้นะคะ สวยๆค่ะ ตัวนี้ยายชอบ ยายชอบ ให้มีใครสนใจยายก็จะเก็บค่ะ เก็บไว้ดู เก็บไว้เล่น เหมือนเนี่ยเจ้าพงศธรน่ะ สวยอ่ะ เจ้าพงศธรก็หล่อสวย ไม่ค่อยมีเวลาดูเขาเลยค่ะ เพราะว่ามายุ่งกับพวกเด็กๆค่ะ ดูจันเจียม จันเจียมใจใหญ่มากเลยนะเขาน่ะ ฮะ ฮะ ก็สำหรับมุกแก้มเหลืองนะคะ ราคาก็ค่อนข้างมีราคาหน่อยนึงนะคะ ของมีราคาก็อย่างว่าแหละค่ะ ต้องสวยงามสมกับราคาเขานะคะ สวยค่ะ สวยแบบแทบอยากจะเป็นเด็กเก็บค่ะ ชุดนี้จริงๆนะคะ สวยมากค่ะ สวยจนยายอยากเป็นเด็กเก็บค่ะ สวยสมกับที่ยายอดตาหลับขับตานอนดูเขาเลี้ยงเขามาค่ะ จริงๆนะคะท่านผู้ชม ถ้าท่านใดที่ได้ติดตามรับชมตั้งแต่ คลิปแรกๆที่อัปเดตตั้งแต่วันที่เลี้ยงเข้ามานะคะ วันที่ป้อนเขานะคะ ก็จะรู้ว่าโอ้ยายเนี่ยอดหลับอดนอนเนาะ เพราะว่าอยากรู้ว่าเขาจะออกมาแบบไหน สวยงามแบบไหน นี่แหละค่ะ ก็เรียกว่าจุดไคลแม็กซ์ค่ะ สวย สวย สวยแล้วก็พร้อมที่จะส่งต่อมอบความสุขให้กับคนที่รักนกจริงๆนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ปะนกปะ ตอนนี้ก็เริ่มหัดขึ้นคอนนะคะ หัดขึ้นคอนค่ะ วัยนี้ก็เป็นวัยที่พร้อมที่จะบินนะคะ บินแต่บินไม่สูงค่ะ พร้อมที่จะพุ่งออกไปเลยค่ะ พอพุ่งออกไปเจอแมวก็จ้าเอ๋พอดีค่ะ พร้อมที่จะพุ่งค่ะ อยากเรียนรู้ สิ่งใหม่ๆรอบๆตัวนะคะ ดูนะคะ จิกได้ค่ะ จิกเป็นนะ ข้าวโพดนี่ต้องให้ทุกวันค่ะ ข้าวโพดนี่ต้องให้ทุกวัน เพราะว่าก็เปรียบเสมือน นมนะคะ โปรตีน ในข้าวโพด น้ำนมในข้าวโพดค่ะ ลูกนกหรือว่านกโตๆค่ะ ก็ต้องได้กินนะคะ ขาดไม่ได้ค่ะ แต่สำหรับน้องตัวนี้ยังไม่ได้บ้านค่ะ ถ้าไม่มีบ้านก็เป็นเด็กเก็บ เอาไว้ชมสวยๆค่ะ เอาไว้อ่อย <laughs> เอาไว้อ่อยผู้ <laughs> สวยค่ะสำหรับยายยายชอบ สำหรับคนที่ชอบมุกนะคะ จะรู้ว่า เนี่ย ลายเข้มมากเลยค่ะ สวยค่ะ ขึ้นคอนได้ ขึ้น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  ขึ้น สวยถูกใจ สวยถูกสเปค ตรงตามสเปคที่ตัวเองอยากได้ นกแข็งแรงแข็งแรงต้องนกบ้านน้องปลื้มนะจ๊ะนะจ๊ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ยายก็อยากจะให้สติให้ข้อคิดกับ อีกหลายๆท่านนะคะ ความซื่อสัตย์ ความจริงใจ ต่อลูกค้านะคะ เป็นเรื่องสำคัญนะคะท่านผู้ชม ไม่ใช่ตลกตะแลงไปนู่นนี่นั่นนะคะ วงการนกมันแคบค่ะ ถ้าลองเอ่ยชื่อมาปุ๊บก็จะรู้เลยว่าคนนี้เป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้น ถ้าอยากมีอดีตที่สวยงาม พึงทำวันนี้ให้ดีค่ะ ความซื่อสัตย์น่ะ ต่อการค้าขายอ่ะ มันต้องมาค่ะ มันต้องมีนะคะ คนเจ๊กคนจีนเนี่ย ที่เขาร่ำรวยร่ำรวยเนี่ย เพราะว่าอะไรคะ เขายึดถือความซื่อสัตย์มาเป็นอันดับหนึ่งค่ะ ทำไมคนเจ๊กคนจีนก็ถึงมีกินมีใช้กันไม่รู้จักจบจากสิ้น นะคะ อยากมีอดีตที่สวยงามก็พึงทำปัจจุบันให้ดีค่ะ นะคะ วงการนกมันแคบค่ะ ท่านผู้ชม สำหรับนกบ้านน้องปลื้มนะคะ ก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่รับชม สถานีต่อไปคือสถานะรอจัดส่งค่ะ ขอบพระคุณที่เอ็นดูนกบ้านน้องปลื้มนะคะ1 Subscribe คือกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ thank you.